สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT เก้านาฬิกา กับดิฉันพัชชา ภัทรเดชาธรรมค่ะ ประเทศไทยเตรียมเข้าร่วมประชุมระดับโลกว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติครั้งที่สามที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเตรียมเสนอการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงและรับมือจากภัยพิบัติธรรมชาติ นายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กล่าวว่าในวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคมนี้ นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะเข้าร่วมประชุมระดับโลกว่าด้วยการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติครั้งที่สาม ณ เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นประธานร่วมในการเตรียมการเรื่องเอกสารที่จะเป็นผลลัพธ์ของการประชุมในครั้งนี้ ที่ผู้นำประเทศต่างๆจะร่วมกันรับรอง เพื่อเป็นกรอบดำเนินการเบื้องต้นที่ให้ประเทศต่างๆนำไปเป็นแนวทางในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติธรรมชาติสำหรับในส่วนของประเทศไทย การประชุมในครั้งนี้จะนำเสนอการให้ความสำคัญกับบทบาทของภาคเอกชน ความแข็งแกร่งของชุมชน และการลงทุนของภาครัฐ ในการลดความเสี่ยงและรับมือจากภัยพิบัติค่ะ เรือโดยสารล่มกลางแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แต่ไม่มีผู้เสียชีวิต เรือโดยสารและเรือเร็วเข้าช่วยเหลือผู้โดยสารเรือขนาดเล็กที่ล่มและจมลงสู่ใต้น้ำโขง บริเวณจุดรับส่งผู้โดยสารในเรือในแม่น้ำโขง บ้านห้วยเอียน หมู่ที่หก ตำบลหายหลาว อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ทำให้ผู้โดยสารเจ็ดคนต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำ ส่วนสินค้าจำนวนมากที่บรรทุกมาด้วยก็จมน้ำลงทั้งหมดสำหรับเรือลำดังกล่าวออกจากท่า มุ่งหน้าข้ามฟากไปยังจุดจอดเรือบ้านห้วยถุน แขวงห้วยทราย ฝั่งลาว แต่เมื่อแล่นไปได้เกือบถึงกลางแม่น้ำโขงประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จมลงอย่างรวดเร็ว ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากการบรรทุกเกิน เพราะปกติเรือลักษณะนี้บรรทุกผู้โดยสารได้ สี่ คน แต่เรือลำนี้บรรทุกถึง เจ็ด คน บวกกับน้ำหนักของสินค้า เมื่อปะทะกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว จึงทำให้เรือล่มในที่สุด ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ ฝรั่งเศสเร่งติดตามหาพระมหาพิชัยมงกุฎจำลองของไทย และโบราณวัตถุล้ำค่าอื่นๆ ซึ่งถูกโจรกรรมจากพิพิธภัณฑ์กลางกรุงปารีสค่ะ ภายหลังจากมีรายงานข่าวโบราณวัตถุล้ำค่าถูกขโมยไปจากพิพิธภัณฑ์ฮ่องจีน ในพระราชวังฟงแตนโบในกรุงปารีส ซึ่งมีพระมหาพิชัยมงกุฎจำลอง ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถวายแด่จักรพรรดินโปเลียนที่สามรวมอยู่ด้วยนั้นต่อมานายชองเฮอร์แบร์ผู้ดูแลพระราชวังเปิดเผยว่าการขโมยครั้งนี้กระทำอย่างอุกอาจ โดยเหตุเกิดในช่วงก่อนรุ่งเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และโจรใช้เวลาไม่ถึง เจ็ด นาที รวมศิลปะวัตถุล้ำค่าที่ถูกโจรกรรมทั้งหมด สิบห้า รายการ พระมหาพิชัยมงกุฎจำลององค์นี้ หัวหน้าคณะราชทูตสยาม ได้ทูลเกล้าถวายจักรพรรดินโปเลียนที่สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพ พันสี่ร้อยสี่ และจักรพรรดินีอูเยนี พระมเหสีทรงรวบรวมสะสมไว้ในพิพิธภัณฑ์ห้องจีนของพระองค์ในอีกสองปีต่อมาโดยศิลปะวัตถุล้ำค่าที่ถูกโจรกรรมเป็นของขวัญที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษและมีอยู่เพียงชิ้นเดียวเท่านั้น ทุกท่านสามารถติดตามกับข่าวนะคะต้นชั่วโมง เอ็น บี ที ได้ใหม่ในเวลา สิบนาฬิกาสวัสดีค่ะ
ดนตรีในสวนครั้งที่ ยี่สิบเก้า รับลมร้อน ตอน มนต์สิทธิ์สั่งนาง พบหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณใจจะขาดแล้วเอ้ย และพบกับนักร้องลูกทุ่งที่คุณชื่นชอบอีกมากมาย สุดประทับใจกับโชว์สุดอลังการ พร้อมนักร้องจากวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ ชมฟรีพฤหัสบดีที่ ห้า มีนาคมนี้ ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป